สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง D.A.D Channel อีกครั้งค่ะ ค่ะก็เป็นที่ทราบกันอยู่แล้วนะคะว่าอาเอกสรพงศ์ชาตรีค่ะ ได้ป่วยเป็นโรคมะเร็งปอดค่ะ และก่อนหน้านี้นะคะที่ทางช่องเราได้ทำคลิปตอนที่อาเอกสรพงศ์ค่ะ ได้เข้าโรงพยาบาล เนื่องจากกล้วยน้ำว้าติดคอค่ะ และอาเอกก็ได้ออกจากโรงพยาบาลกลับบ้านแล้วนะคะ วันนี้ทางช่องเรามีข่าวเศร้าเกี่ยวกับอาเอกมาแจ้งให้ทราบค่ะ สิ้นพระเอกนักบุญสรพงศ์ชาตรี ศิลปินแห่งชาติ เสียชีวิตอย่างสงบด้วยโรคมะเร็ง สิริอายุ 71 ปีค่ะ ที่ 10 มีนาคม 2565 ค่ะ นับเป็นความสูญเสียของวงการบันเทิงอีกครั้งค่ะ เมื่อนายสรพงศ์ชาตรี ศิลปินแห่งชาติค่ะ ได้เสียชีวิตอย่างสงบด้วยโรคมะเร็งค่ะ สิริอายุ 71 ปี เมื่อเวลา 15.51 น. ณ ห้องพักผู้ป่วยโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ สิริอายุ 71 ปีค่ะ นับเป็นข่าวเศร้านะคะสำหรับวงการบันเทิงอีกครั้งค่ะ ที่ต้องสูญเสียอาเอกสรพงศ์ชาตรีไปค่ะ พวกเรา D.A.D Channel ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของอาเอก ต่อการจากไปของอาเอกด้วยค่ะ อาเอกจากพวกเราไปแต่เพียงร่างกายค่ะ แต่อาเอกยังคงทิ้งผลงานดีๆ ไว้ให้กับพวกเราได้ชื่นชมกันค่ะ ขอให้อาเอกไปสู่ภพภูมิที่ดีค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลและรูปภาพจาก CH7HD News ค่ะฝากกดติดตามและกดกระดิ่งให้กับทางช่อง D.A.D Channel ของพวกเราด้วยนะคะ ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ